สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆ คนและสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทาง สปป.ลาว เอามาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมกร ไกรศิลป์ มาเจอกันวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคมนะครับนะ เป็นโค้งสุดท้ายรัฐบาลนะครับ วันนี้มี ต่อไปเรามาพูดถึงแนวทางรัฐบาลเนาะ ก่อนจะเป็นรัฐบาล วันที่ 16 นะครับ มันมี ธ.ก.ส. นะครับ มี ธ.ก.ส. วันนี้แถมเลขธูปให้ เดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไปของเลขธูป <laughs> นะ จะบอกที่มาที่ไปของเลขธูปนะ อาจารย์ก็เกริ่นๆ ให้เมื่อครั้งที่แล้วเนาะ อาจารย์ทำการขึ้นบ้านใหม่วันที่ 6 ที่ 7 นะครับ ทำบุญตักบาตรนะครับ นิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูป แล้วก็ให้ทางเจ้าอาวาสเป็นท่านมาทำพิธีมาเจิม แล้วก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์นะพี่น้อง พอเจิมเสร็จทุกคนน่าจะเห็นในเพจที่อาจารย์ลง เดินลงจากเก้าอี้ไฟดับทั้งหมู่บ้าน และธูปที่จุดดีถ่ายไว้ทัน มันก็ละลายหายไปในพริบตา พอมันอาจารย์อยู่ด้านหน้านะ ก็เลยถ่ายไว้ก่อน เผื่อว่ามันจะสลายหรือละลาย แม่นอีหลีอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะได้เห็นกันนะครับ เอาพิมพ์ ธ.ก.ส. นะครับ แล้วก็รัฐบาลยาวเลย เดี๋ยวอาจารย์ให้นะ ขอเช็คระบบว่าเน็ตมันหลุดไหม เพราะว่านะ ใช้การไวไฟบ้านสองหลังมายังสำนักงานนะครับ ใช้ตัวเห็นไหม กล่องขาวด้านหลังนะ ก็คือตัวแชร์ไวไฟ ไฟกระพริบกระพริบ เพราะว่ามันห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่ หลายร้อยเมตรนะ พิมพ์นะ พิมพ์นิดนึง ขอให้เช็คระบบ เดี๋ยวจะให้ยาวเลยนะ ธ.ก.ส. เลขธูปแล้วก็ใบฟ้าด้วยพี่น้องนะครับ พิมพ์นิดนึงนะ มีส่วนร่วมนิดนึง ใครมาดูไลฟ์นี้คลิปนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่านะ หลังสิว่าโค้งสุดท้ายนะ อาจจะไม่ได้มีโอกาสก่อนหวยออก อาจจะไม่มีโอกาสก็ได้ เพราะมันติดงานนะครับ วันที่ 15 วันจันทร์ก็ติดงานนะ งานแต่งหลานนะ เพราะฉะนั้นไลฟ์นี้นะ ก่อนหวยจะออกนะ จะไม่มีโอกาสได้มาไลฟ์อีกเลย <laughs> เจอกันคือวันหวยออกนะครับ เพราะฉะนั้นนะ จะไม่ได้มาไลฟ์ให้อีกเลยเด้อ เสาร์อาทิตย์ถึงวันจันทร์เนี่ย ยุ่งยากนะครับนะก็บ้านนะอาจารย์เนี่ยสถานที่ที่ขึ้นบ้านนี่แหละเป็นสถานที่ต้อนรับแขกกางเต็นท์กางพิธีอะไรต่างๆมันก็จะยุ่งยาก นะครับเอ้า พิมพ์นิดหนึ่งนะครับโอเคเห็นแล้วเนาะ เอาวันนี้นะครับธกสก่อนนะครับ ธกสออกทุกวันที่16นะครับธกสนะครับอาจารย์ให้วิ่งรูด3ไปตามนี้เด้อ อาจารย์เน้นอยู่ที่36 37นะครับ บนล่าง36 37บนล่าง เห็นแล้วเนาะโอเค ขอที่บ่ายแบบโอ้ยเดี๋ยวไม่หอนรัฐบาลแล้วนะแสดงว่าเพิ่งมาเนาะอาจารย์ให้ไปแล้วเด้อ นะ จะไม่ย้อนนะครับจะไปข้างหน้า นะเพราะอาจารย์ให้แล้วเพิ่ง นิบายให้ไปแล้วอาจารย์ให้อะไรเนาะทุกคนพิมพ์บอก คนที่มาทีหลังหน่อยอาจารย์ให้9นะครับ3 9 5ใส่3 9 6เนาะ9 6 9 3 6 3เม็ดเดียว3 9 6ต่อไปนะครับ ดูตัวนี้นะครับยัง ไม่ได้ให้ใน ห้องนะลงในห้องไลน์แล้วล่ะนะทุกคนว่าเป็นเลขอะไรอันนี้นะครับ ดีที่ถ่ายไว้ทันนะครับในวันขึ้นบ้านใหม่ นะครับเกิดอภินิหารไฟดับ มันตรงกับเลข ดินเงินล้านของอาจารย์บอกตรงกับเลขใบฟ้าของอาจารย์ไหมทุกคนลองดูด้วยจำไว้ เห็นเป็นตัวเดียวกันไหมทุกคนใครเห็นเป็นเลขอะไร น่าจะเห็นเหมือนกันนะ มันชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนนะ หวยรัฐบาลหน่อยจ้าเอากำลังให้อยู่นี่เดียวอันนี้ก็ให้ได้เนี่ย มันเป็นไปได้หมดนะเลขธูปเนี้ย กำลังเรียบเรียงเสียงประสานไปเรื่อยๆอยู่ใจเย็นๆกำลังให้รัฐบาลนี่แหละจะเอาว่ามันเป็นเลขอีหยังอ่ะ <laughs> ทำไม คุณอะไรเนาะคุณเตือนใจหรือเปล่าภาษาอังกฤษหวยรัฐบาลหน่อยจ้า มันก็เป็นรัฐบาลใน ก็รัฐบาลตัวนี้นะไม่ใช่ให้ ฮานอยเด็ก <laughs> มันเป็นได้ทั้งธกสรัฐบาลนะต่อไปรัฐบาลนะครับเลขเด่นของอาจารย์ทุกคนน่าจะรู้เนาะคราวที่แล้วให้3และ9นะครับ เลขวิ่งเงินล้านนะ3มาบน9มาล่างนะงวดนี้ เห็นไหมเลขธูปเมื่อกี้มันมีตัวไหนนะทุกคน นะวันนี้เด่น3และ5นะเมื่อกี้ทุกคนจำเลขธูปได้ไหมเนาะเดี๋ยวจะให้ดูชุดเต็มนะครับ นะ ชุดเต็มนะครับทุกคนเห็นไหม ว่าอาจารย์ให้ ทำคำนวณก่อน จะทำบุญไหม <laughs> เห็นไหมมันตัวเดียวกันเลยนะทุกคนนะเห็นไหม จับเลขธูป ชอบไหมล่ะ นะครับชอบไหม อาจารย์เด่น3เด่น5เห็นไหม เลขบ้านของอาจารย์คือบ้านเลขที่53ใช่ไหมแถวบนมี35แถวล่างมี53นะเล่นชุด3ตัว นะครับหนักๆเลยทุกหางเลยนะ หลัก5อาจารย์ก็ชอบทุกหางเพื่อน นะถึงเป็นที่มาในเน้น52 53ถ้า54ก็ไปตัดเลขธูปเนาะ ลองเอาไปพิจารณาดู นะอาจารย์ชอบใน ชุดนี้แหละนะลอตเตอรี่ก็อัดหนักอยู่พี่น้องมันตรงเลขบ้านด้วย เต็งเลขธูปด้วยอยากได้เซรั่มและครีมกันแดดจ้านะครับสั่งซื้อในไลน์นี้เด้อนะครับสั่งซื้อในไลน์นี้แอดนำหน้า KSS และขีดกลางแล้วก็พลัดนะได้เข้าห้องแนวทางของอาจารย์ด้วยเด้อ ต้องบอกแอดมินนะครับนะต้องบอกแอดมิน นะ เขาถึงจะดึงเข้านะครับไปตามนี้ นะห้ามไปสั่งซื้อที่อื่นเด้อ <laughs> นะถ้าสั่งซื้อที่อื่นไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นการจะโอนเงินใดๆต้องเป็นนะชื่อบัญชีห้างหุ้นส่วนจำกัด KSS พัด4289เท่านั้นนะครับนะ ประมาณนี้นะ ทันไหมนะไม่ทันก็แชร์ไว้ดูนะครับทุกคนแชร์ไว้ดูย้อนหลังนะตอนนี้นะ ให้เวลาไปหานะรอสบู่ค่ะสบู่เดี๋ยวบอกนิดหนึ่งอันนี้สบู่น่าจะประมาณ แพ็คเดียวสบู่ทับทิมแดงนะครับลดริ้วรอยผิวกระจ่างดูส่วนประกอบของมัน นะครับใจเย็นๆเด้อพออาจารย์ทดลองใช้แล้วหอมติดโตโดนนะครับมันต้านอนุมูลอิสระยับยั้งขบวนการที่ จะสร้าง เซลล์เม็ดเลือดนะครับที่ไม่พึง ใช่ไหม เรียกว่าสีเมลามีนอะไรนี่นะเนี่ย ต่อต้านการอักเสบอะไรต่างๆมันมีส่วนผสมหลากหลาย ว่าทุกสิ่งทุกอย่างผลิตภัณฑ์ว่าอาจารย์จะเอามาวางจำหน่ายก็ต้องทดลองเกิดความมั่นใจซะก่อน นะถึงจะผลิตนะตอนนี้ ทำเป็นกล่องที่มีรูปการ์ตูนอาจารย์อยู่ด้วยนะเชครับ นะประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับเมื่อคืนเลข ผิดไปตัวหนึ่งคือเลขนี้ <laughs> ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเจอกันใหม่ น่าจะไม่ได้เจอกันอีกน่าจะวันหวยออกก็แล้วกันเพราะติดงานแต่งในวันที่ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์นี้ไปถึงวัน หวยออกเนาะวันอังคารนะครับค่อยมาลุ้นด้วยกันรัฐบาลนะครับประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ